ทำหน้าเท่ๆ
ลองดูสิว่ามันมีอะไรแตกต่างไปมั่ง <laughs> มีอะไรแตกต่างไปจากเดิมหรือเปล่า <laughs> หนังสือการ์ตูนที่กูกองไว้ตรงนี้หายไปไหนแล้ว <laughs> วันนี้กูเก็บทุกอย่างเก็บหนังสือการ์ตูนทุกอย่าง ใส่กล่องไปหมดแล้วนะฮะเพื่อที่แบบ พอได้เวลาที่กูจะต้องย้ายไปอะได้ย้ายง่ายเลยกูได้ไม่ต้องรีบเก็บเนี่ยมันนี่มันจะได้โล่งๆขึ้นแล้วเพราะว่าวันนี้ กูใช้หนังสือการ์ตูนเสร็จแล้วเพราะว่ากูต้องใช้ในการ มันจะมีช่วงที่กูเล่าหนังสือการ์ตูนให้ฟังไงแล้วกูจะยกหนังสือการ์ตูนอะไรขึ้นมาเนี่ยกูใช้หมดแล้วนะฮะกูก็เลยมันจำเป็นต้องกองไว้ตรงนี้ละ เก็บใส่กล่องไปเพราะว่าเหตุผลที่กูเอากองไว้ข้างล่างเนี่ยเพราะว่ากูรู้ว่าเดี๋ยวพอกูกลับมาเนี่ยกูจะถ่าย vlog ทหารที่กูต้องพูดถึงหนังสือการ์ตูนพวกนี้กูเลยกองไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยเก็บพอกูใช้เสร็จแล้วซึ่งวันนี้กูใช้เสร็จแล้วนะฮะเพราะว่ากูเอามา stack ตรงเนี้ยเพื่อที่จะให้รู้ไอ้ขี้แม่งกูลอง stack ดูแม่งสูงกว่าหลังคาอีกกูต้องเอาไว้เป็น2 stack อ่ะ <laughs> แล้วแม่งกูถ่ายไปถ่ายมาแม่งมีเรื่องเหี้ยอย่างหนึ่งอ่ะเดี๋ยว มึงลองฟังดูสิว่า มันเกิดอะไรขึ้น นั่นนะฮะไอเสียงน้องปักเมื่อกี้นั่นคือเสียงกู <laughs> เหยียบพัดลม <laughs> กูเดินถอยหลังมาเหยียบพัดลมไอ้เหี้ย ไม่พัดลมกูตัวมันยังใช้ได้อยู่เลยกูก็ไม่รู้มันใช้ได้ยังไง <laughs> mechanism ข้างใน เครื่องกลไกข้างในมันเป็นยังไงวะทำไมมันใช้ได้ แต่มันใช้ได้ไม่เป็นไรแต่ กูเห็นมาแล้วโอ้โห เหยียบไปแล้วมันดังปักเลยไม่เอ้ยไม่เป็นไรถ้ายังใช้ได้ก็ใช้ได้แต่หวังว่าจะไม่ติดไฟขึ้นมาแล้วกันนะ สวัสดีฮะวันนี้วันพฤหัสที่27นะฮะ27พฤศจิกายนนะฮะก็วันนี้ ก็อย่างที่ถ่ายให้มึงดูเมื่อกี้นะฮะกูจัด หนังสือเก็บใส่กล่องไปหมดทุกอย่างนะฮะกูจัดไปตามที่กูเขียน ที่กูเขียนปากกาเมจิกไว้เลยนะจัดไว้ให้ตรงกล่องเลยนะฮะจัดเอาไว้ซึ่งบางกล่องมันก็ยากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่ากูมีหนังสือเรื่องนั้นเยอะกว่าเดิมนะฮะบางเรื่องกูซื้อเพิ่มมาตั้งแต่ตอนที่กูย้ายมาตอนเดือนกุมภามันมีบางเรื่องที่กูซื้อเพิ่มมาอย่างเช่นดันดันอะไรเงี้ยดันดันเนี่ยแล้วมันชิไอ้สกามโตะเดย์อะไรอย่างเงี้ยกูสังเกตไปกูเพิ่งเห็นว่ากูมีสกามโตะเดย์เล่ม20แต่กูไม่มีเล่ม19ไอ้ชิบหายกูลืมซื้อไอ้ห่ากูต้องไปซื้อ ต้องไปหาเล่ม19ใช่ไหมแต่นั่นแหละฮะกูนึกว่ากูมีแล้วนะ กูน่าจะ เห็นใน กูน่าจะเห็นในหน้าปกแล้วกูเลยนึกว่ากูมีแล้วนะฮะไม่ยังไม่เคยมีเว้ย <laughs> กูต้องไปหาอีกทีนะกูไปกรุงเทพทีเดี๋ยวค่อยไปหาซื้อเล่ม19แต่นั่นแหละ ก็ เก็บทุกอย่างไปเรียบร้อยนะแถมกูต้องมีกล่องเพิ่มอีก2อันด้วยนะกล่องหนึ่งเพื่อใส่โดเรมอนกับไอดีบอลแล้วก็อีกกล่องหนึ่งเพื่อใส่ หลายอย่างไอวิจิลันเต้ตอนกูก็ซื้อมาหลังจากที่ย้ายมากูเลยต้องหากล่องใหม่ใส่นะไม่งั้นไม่มีที่ใส่นะฮะนั่นแหละ ก็ เก็บไปแล้วเรียบร้อยตอนนี้พอกูต้องย้ายไป พอได้เวลาที่กูต้องย้ายก็ไม่ต้องใช้เวลามาเก็บหนังสือแล้วแค่ยกกล่องไปน่าจะเป็นพ่อก็น่าจะไปส่งแหละก็น่าจะ ยกกล่องขึ้นรถพ่อแล้วก็ไปได้เลยนะเพราะกูเอาไปด้วย <laughs> กูเอาไปด้วยกูน่าจะไปอยู่ยาวอยู่ก็อยากเอาไปด้วยนะฮะกูได้ไปเลยกูได้เก็บตังค์ซื้อชั้นหนังสือกูได้เอาหนังสือพวกนี้เรียงบนชั้นหนังสือกูไม่อยากเก็บในกล่องกูอยากเก็บไว้บนกำแพงนี่คือเหตุผลที่กูซื้อมากูอยากตกแต่งห้องในพวกนี้แล้วกูอยากอ่านด้วย <laughs> ที่กูมีหลายเรื่องเนี่ยเพราะว่ากูชอบแบบนี้นะฮะนั่นแหละ ก็เก็บไว้เรียบร้อยนะฮะน่าเสียดายที่กูต้องเย็บพัดลมไปด้วย <laughs> ยังดีนะมันใช้ได้แต่กูก็กลัวมันจะว่ามันจะ เป็นอะไรหรือเปล่า ว่ามันปลอดภัยหรือเปล่าถ้ากูเปิดนะแต่ว่าช่วงนี้ไม่จำเป็นต้องเปิดนะฮะอากาศโคตรหนาวเลยช่วงนี้ไอ้เหี้ยมันหนาวขึ้นเรื่อยๆมันไม่หายหนาวแล้วซึ่งดีแล้วเพราะแบบนี้แหละกูว่าลิ้นจี่ออกแน่ปีเนี้ยปีหน้า2026 ในสมุทรสงครามน่าจะมีลิ้นจี่ออกอีกทีนะฮะซึ่งก็ดีแล้วนะดีๆนะฮะ <laughs> ที่นี่ก็จะมีลิ้นจี่พันธุ์จีนที่กลิ่นหอมที่คนก็ชอบซื้อ ก็ออกอีกต้นนี้แล้วต้นริมถนนก็ออกอีก2ต้นแล้วต้นหน้าบ้านก็จะออกอีกต้นหนึ่งนะฮะขายได้นะฮะเดี๋ยวผมกลับมาหรือเปล่าถ้ามีเวลานะ <laughs> ถ้าช่วงหน้าลิ้นจี่อะนะนั่นแหละ กูพูดกลับมามันผมมั่นใจแล้วเพราะกูจะได้งาน <laughs> กูไม่รู้แป๊บเดียวกูได้ interview แล้วอะ <laughs> แต่อะไร ใช่กูจะพูดเลยวันนี้กูลองจะเช็คอีเมลเลยนะฮะกูลองไปเปิดดูใน list ใน list ว่ากูสมัครงานอะไรมันมีบางอันที่มันเริ่มอัปเดตแล้วนะมันมี2อันที่มันว่าอ่านไม่ได้รับการพิจารณากูว่าไอ้2อันนั้นกูไม่ได้อะไรอยู่นะฮะ <laughs> ไม่เป็นไรคนสมัครเยอะอยู่แล้วมึงไปเอาคนที่ดีกว่าดีกว่านะแต่ว่ามันมีบางอันนะที่มันขึ้นมาว่าผู้ประกอบการเปิดอ่านแล้วนะฮะซึ่ง มีของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ที่เปิดอ่านแล้วซึ่งถ้ามันขึ้นแบบนี้ให้กูเดามันก็หมายความว่าเขาเปิดอ่านนะแต่ว่าเขายังไม่ได้ปัดทิ้งไปนะก็ น่าจะรอตรวจดูก่อนแล้วค่อยดูนะถ้าเกิดมันดูมั่นใจเขาก็คงจะโทรมาแล้วมันไม่รู้เงินดูกันแต่ยังไม่มีใครโทรมานอกจากไอ้สกายไฟเยอร์เมื่อวานนะซึ่งอันที่เปิดอ่านแล้วเห็นมีอยู่3อันมั้ง มีไอ้เจ้าที่รับผู้ป่วยในของโรงพยาบาลบรมราชแล้วก็มีไอ้ Skyfire เนี่ยอันนี้เขาเปิดอ่านแล้วกูรู้อยู่แล้วเขาโทรมาหากูแล้วแล้วก็ แต่ว่ามีอันนึงที่กูเซอร์ไพรส์มากมากคือไอ้นี่ฮะ Luxury Good Shop Staff นะฮะของ e-friend ที่เงินเดือน 50,000 นี่ไงมันมีผู้ประกอบการเขาเปิดอ่านแล้วนะฮะอันนี้ <laughs> กูเลยไปเช็คในอีเมลกูก็เลยเห็นว่าเขาส่งอีเมลมา บอกว่าให้ ไปทำ Google Form หน่อยว่าให้ลงชื่อลงอะไรประมาณนี้ก็หมายก็คล้ายๆไอ้ Google Form เนี่ยมันก็คล้ายๆเหมือนทำเรซูเม่อีกทีแหละแต่ว่ามันทำใน Google Form นะซึ่งกูก็ทำแล้วส่งไปเรียบร้อย <laughs> มันยากนิดหน่อยเพราะว่า <laughs> นี่มันเป็นบริษัทญี่ปุ่นเนี่ย ภาษาอังกฤษมันก็เลยออกแปลกๆนิดนึงบางที มันอ่านยากนะโดยเฉพาะอันสุดท้ายเนี่ยมันขึ้นว่า qualification เฉยๆกูก็ไม่รู้ว่ากูจะตอบไงกูต้องไป research อ่ะกูต้องไป research เอาดูว่ามัน หมายความว่าอะไรนะ <laughs> แต่นั่นแหละ ก็ทำไปแล้วนะฮะซึ่งไอ้เหี้ยถ้าเกิดกูได้อันนี้ขึ้นมานี่ดีเลยนะแต่กูไม่หวังหรอกที่เพราะว่านี่มันยังไม่ได้เริ่มอะไรนะฮะนี่มันก็แค่ส่งเรซูเม่ส่งไปอีกทีหนึ่งคือส่งสมัครงานไปอีกทีหนึ่งคืออันเนี้ยอีเมลที่เขาส่งมาก็ส่งไปแล้วเรียบร้อยนะฮะนั่นแหละ ถ้าได้อันนี้ขึ้นมานี่โอ้โห คือตอนนี้กูมี goal อยู่ไงกู มีสิ่งที่กูอยากได้อยากซื้ออยู่คือNintendo Switch 2 ใช่ อันนี้กูอยากได้เพราะว่ากูอยากเล่น Mario Kart World อยากเล่นไอ้ Donkey Kong Bananza ตอนนี้ Kirby Sky และ Kirby Air Rider ก็ออกแล้วนะกูเห็นบอกเกมดีอยู่เห็นรีวิวดีมากเลยเกมเนี้ยกูเลยอยากเล่นนะฮะก็ แล้วกูก็ไม่กล้าไปเปิดคลิป YouTube ให้ดูเพราะว่ากูรู้ตัวไงว่ากูจะเล่นเองกูเลยยังไม่ได้ดูยังไม่ได้อะไรสักทีนะฮะแต่นั่นแหละกูนี่คือกูอยากเก็บตังค์ซื้อนี่แล้วก็ อยากจะซื้อคอมใหม่นะเพราะว่าคอมนี้คือแม่งเหี้ยในหลายแนวหลายแบบแล้วนะฮะแม่งพังไปหลายอย่างแล้วไอ้ นั่นมันได้เวลาซื้อคอมใหม่แล้วแต่ ก็ไอ้นี่มันยังใช้ได้อยู่กูก็จะใช้อันนี้นะฮะแต่แหละ ซึ่งตอนนี้กูอยากได้2อย่างไงซึ่ง2อย่างนี้ไม่ถูกเลยสักอย่างนะฮะก็ถ้าเกิดกูได้เงินเดือน 50,000 เนี่ยกูได้เงินเดือนเดือนแรกกูก็ซื้อ Nintendo Switch 2ได้เลยนะจริงๆ แต่กูไม่หวังหรอกนะฮะเพราะว่าไอ้งานเนี่ยกูเห็นแล้วคนสมัครประมาณเป็น 1,300 คนมันก็ต้องเยอะดิมึงดึงเงินเดือนดิใครๆมันก็อยากได้กันจริงๆอ่ะแต่ถ้ากูได้ก็โอ้โห กูต้องไปปฏิเสธ Skyfire สิวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะกูต้องทำยังไงวะกูยังไม่มั่นใจเลยว่าแต่กูไม่หวังอะไรหรอกนะกูพูดว่ากูไม่หวังแต่มึงดูก็น่าจะรู้ว่ากูหวัง <laughs> ไปหรอก No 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 don't get your hopes up man you're not gonna get it <laughs> แต่นั่นแหละฮะก็ ดูไปนี่ก็ นี่กูก็รออยู่เนี่ยเดี๋ยววันที่1เดี๋ยวต้องเตรียมตัว interview เนี่ยของไอ้ Sky Flyer เนาะถ้าได้อันนั้นกูก็เอาอันนั้นแหละแต่ถ้าได้อันที่เงินเดือนเยอะกว่ากูก็เอาอันนั้นอันที่เงินเดือนเยอะกว่านะแต่กูก็คงจะต้องปฏิเสธเขาเนี่ยมันคือมันทำไงถ้าเกิดกูเขาบอกว่าได้งานแล้วนะฮะต้องการที่จะเป็นเปล่าแล้วกูบอกโอเคครับเดี๋ยวเป็นครับโอเคครับไปแล้วแล้วต่อไปแล้วจู่ๆมันมีคนโทรมาอีกเนี่ยแบบนี้กูก็ต้องไปลาออกหรืออะไรวะกูต้องไปปฏิเสธเขาเหรอมันจะดีไหมนะทำงั้นนะ <laughs> ไม่รู้นะฮะแต่แหละเอ้ย นี่กูเป็นมือใหม่หัดสมัครงานนะกูไม่เคย <laughs> มาก่อนนะครับไม่เคยมาก่อนเลยนะฮะ <laughs> แต่แหละว่าเดี๋ยว ก็ไม่มีอะไรนะครับวันนี้ก็มีกูถ่าย อ๋อใช่กูลืมพูดเลยเหี้ยอีแฟนมากูเลยลืมเลยวันนี้กูถ่าย vlog ของย้อนหลังไปแล้วแต่ไม่ใช่ vlog ทหารนะมันเป็น vlog ตอนที่กู หยุด10วันหยุด10วันตอนช่วง เดือนสิงหาตอนปลายเดือนสิงหากูมีลาล็อกมา10วันใช่ไหมมันมีช่วงมันกูต้องถ่ายหลายย้อนหลังอยู่หลายวันเลยนะไอ้อันนั้นนะเพราะว่าช่วงนั้นกูไม่สบายนะฮะกูก็เลยไม่ค่อยได้พูดปิดคลิปนะกูไม่ค่อยได้พูดอะไรนอกจากตอนกลางวันตอนคืนกูไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรเลยกูเลยต้องมาพูดย้อนหลังกูต้องมาแบบจูนสมองว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นนะฮะก็พูดไปนะฮะ <laughs> นั่นแหละมันก็ถ่ายวันนั้นไปถ่ายไป10คลิปอันนั้นเสร็จแล้วนะตอนนี้เหลือแค่2คลิปจริงๆแล้วเหลือแค่ เหลือคลิป2สัปดาห์สุดท้ายของไอ้ที่กูเป็นทหารที่กูอยู่กองร้อยแล้วก็คลิปวันปลดกูอ่ะเหลือแค่2คลิปที่กูต้องถ่ายแล้วนะฮะซึ่งกูอยากจะถ่ายพรุ่งนี้กูอยากให้มันเสร็จไปสักทีนะฮะกูต้องการให้มันเสร็จนะฮะกูอยากให้มันเสร็จนะฮะมันจะได้เสร็จนะเพราะว่ากูว่าใกล้จะต้องได้เวลาที่จะต้องไปจากที่นี่แล้วกูรีบถ่ายรีบตัดต่อให้มันเสร็จดีกว่าก่อนที่กูจะยุ่งไม่มีเวลานะฮะนั่นแหละแค่นี้แหละ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนอกจากนี้นะฮะนอกจากการถ่าย vlog นอกจากอีแฟนนี่ที่กูนั่งปวดหัวกับอี Google Doc นี่ที่กูอ่านไม่รู้เรื่อง <laughs> บางที <laughs> มันเข้าใจยากบางทีนะก็ นั่นแหละเรียบร้อยแล้วนี่เดี๋ยวกูก็อาบน้ำนอนแล้วก็แค่นี้กันถ้างั้นไปเจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ โอ้ยคะแนน TOEIC กูนี่มันช่วยได้เยอะจริงๆนะแม่งนี่กูเซอร์ไพรส์เนี่ยที่โรงพยาบาลน่ะบำรุงราษฎร์น่ะเขาไม่ได้ปัดกูทิ้งไปตอนเนี้ย แม่งเอ้ย